วิบากบุญ <laughs> เป็นยังไงวิบากบุญ <coughs> บุญนี่ก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งนะหรือว่าจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งคือวิบากกรรมนั่นแหละ <coughs> เพราะว่าบุญเนี่ยก็เป็นสัญญากรรมนะ <coughs> หลังจาก <coughs> ขอไปหลังจากที่เราได้เห็นเหตุของ บุญนะมาจากคำว่าเหตุของบุญมาจากทาน หรือว่าความเห็นหรือว่าเจตนานะอันนี้ก็คือ นี่คือเหตุของมัน คราวนี้มาดูผลของมัน <laughs> วิบากบางคนก็ นึกถึงเดี๋ยว นึกถึงว่ามันเป็นความเลวร้ายอ่ะนี่ก็ความไม่ดีเลยก็ว่าวิบากไปติดคำว่าวิบากกรรม คือกรรมจริงๆเนี่ยมันมีกรรมดีกรรมชั่วนะไอ้กรรมดีก็คือบุญนี่แหละนะไอ้กรรมชั่วมันก็คือบาปนั่นแหละ กรรมดีกรรมชั่วบุญบาปนะ ซึ่งลักษณะของการให้ผลวิบากเนี่ยแปลว่าการให้ผลนะ การให้ผลของบุญเนี่ย บุญมันไม่เป็นกรรมนะมันก็คือวิบากกรรมแหละการให้ผลของวิบากกรรม ท่านว่ามันเป็นอจินไตย อจินไตยมันมีอยู่สี่อย่างว่าจะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าอย่างนะใครก็ไปคิดตึกตองว่าพระพุทธเจ้า ตายแล้วเกิดไหม ตายปรินิพพานแล้วไปไหนอะไรต่างๆคือใครไปคิดตาม วิสัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่มีที่สุดที่สิ้นสุดอ่ะ เขาเรียกว่า วิสัยพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่มี ถ้าใครไปคิดไปตองตามเนี่ยมันเป็นถือเป็นวิปลาส มันจะเป็นวิปลาสได้ว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดตายแล้วไปไหนไปอยู่ยังไงมีวิมังวิมานอะไรยังไงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือความหมายของอจินไตยนะ ไอ้ก็หนึ่งก็คือผู้มีฌาน คือผู้เข้าฌานได้เนี่ยมันฌานตั้งแต่1 ถึง 8แล้วนะ ซึ่งมันก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาอยู่ในภพไหน คือถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ในฌาน8ฌาน6ฌาน7หรือว่าฌาน3ฌาน4อะไรก็แล้วแต่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อารมณ์ไหนหรือว่าเขาอยู่ในอารมณ์ไหนเพราะว่ามันเป็นวิสัยของเขาไม่วิสัย ของผู้มีฌาน วิสัยผู้มีฌานเขาก็มีฌานของเขาเราไม่สามารถจะเข้าไปรู้ได้หรือว่าคน อยากจะเข้าไปดูได้เหมือนกับพระอนุรุทธะเข้าไปดูฌานของพระพุทธเจ้าอันนั้นก็ไม่มีที่สิ้นสุดก็ไปเรื่อยของมันอ่ะ มันก็เลยไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะใครที่ไปตามก็เป็นผู้วิปลาสนะเนี่ย <laughs> อีกอันหนึ่งก็คือวิสัยของโลกส่วนใหญ่คนนึกถึงเนี่ยว่าโลกที่มันเป็นโลกของโลกของมนุษย์เนี่ยจริงๆมันโลกเนี่ยมันแทนนามธรรมแทนสภาวธรรมนะที่ บอกว่าโลกธรรมมันมีอยู่8อย่างมี ลาภเสื่อมยาบลาภยศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามี สุขมีทุกข์ ถ้าใครไปตึกตามตองตามว่าดามดีที่สุดคือยังไงชั่วที่สุดคือยังไง ได้ลาภสูงสุดเป็นยังไงได้ยศต่ำสุดได้อันนั้นเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่ใช่เป็นวิสัยที่จะ ไปมีที่ที่สุดได้มันก็จะมีไปเรื่อยอยากได้นู่นได้นี่อยากได้นี่พอได้อันสิ่งนี้แหละเหมือนกับ ทฤษฎีของฝรั่งที่เขาทำมาของไอ้ซิกมันฟอยด์ด้วยนะเรียกความต้องการห้าอย่างนะเหมือนกัน เนี่ยเหมือนกัน เมื่อ ความต้องการนั้นได้รับการตอบสนองแล้วความต้องการอื่นจะเกิดขึ้น มันเป็นวิสัยของโลก <laughs> วิสัยของโลกเป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่โลกว่าโลกเรามันจะพัฒนาเป็นวิสัยของโลกคือ โลกธรรมแปด <laughs> อันนี้คือสรุปง่ายให้อย่างนี้นะ อีกตัวสุดท้ายเนี่ยคือตัวที่เป็นวิบากกรรม <laughs> วิบากกรรมคือวิบากบุญนี่แหละนะบุญเนี่ยมันเป็นสัญญากรรม คือมันมีอยู่แล้ว มันมี มันจะได้ผลยังไง คือจะไปตามดูผลของกรรมเนี่ยหรือว่าผลของบุญ หรือผลของดีความชั่ว มันจะเกิดขึ้นมาในจิตของเราเมื่อไหร่ไม่รู้มันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะมันแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาได้เมื่อเกิดมีเขาเรียกว่ามีเหตุ มีผัสสะอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมามันก็จะไปเกาะไปตามไอ้พวกวิบากบุญวิบากกรรมของเราเนี่ยเกิดขึ้นมา ซึ่งเราเนี่ยเวลาเราทำบุญหรือว่าเราเจตนาในการทำบุญโน่นนี่นั่นไปเนี่ย มันอยู่ในจิตของเราเนี่ยตลอดไป เนี่ยไอ้วิบากบุญวิบากกรรมต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นสัญญากรรมมันอยู่ในจิตของเรา มันอยู่ในบัญชีของเรามันจะเกิดขึ้นมาตอนไหนไม่รู้มันจะไปตามมันมาก็ไม่ได้ จะนึกเอาก็ได้บางทีเนี่ยสัญญาหรือคือความจำเนี่ยเรานึกเอาก็ไม่ได้บางทีนึกไม่ออกก็มี มีหลายๆครั้งที่เราทำไปแล้วมันนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเนี่ยทั้งที่เราเคยสวดเคยท่องเนี่ยบทสวดอะไรต่างๆอะไรก็ดีนะ แล้วก็นึกไม่ได้ก็มีนะมันเป็นวิบากของมันนะ คือมันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่หรือมันจะ หายไปเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องของ ของกรรม เป็นเรื่องของบุญบุญก็เหมือนกันนะ บุญเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เราไม่รู้ ถ้าเราทำบุญน้อยทำบุญน้อยเนี่ยมันก็ปล่อยเต่านะปล่อยลงไปในทะเลอย่างเงี้ยนะ <laughs> จิตของเราอยู่ในระดับ ที่เป็นทะเลปล่อยลงไปทะเลโอกาสที่เราจะเห็นบุญเรามีโอกาสเยอะไหมล่ะ ก็มีโอกาสน้อย ซึ่งมันจะเกิดขึ้นมาในชาติไหนก็ไม่รู้ตายไปเป็นมนุษย์จากตายจากมนุษย์ไปแล้วไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเทวดาไปเป็นอะไรมันก็จะกรรมพวกเนี้ย มันก็จะตามไป มันจะตามไปอยู่ตลอดไปจนคุณบรรลุธรรมการบรรลุธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าไอ้พวกนี้มันจะดับไปไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วว่าจะไปดับกิเลส จริงๆแล้วมันไม่ได้ดับกิเลสเพียงแต่ว่า มันเกิดขึ้นมา แล้วมันวาง โดยเฉพาะผู้ที่ถึงโสดาบันเนี่ย ผู้ที่เข้าไปถึงสภาวะโสดาบันได้ คือไอ้กรรมเดิมเขามีไหมไอ้พวกไอ้ที่เขาไปฆ่า สัตว์ฆ่าคนฆ่าอะไรต่างๆมันมีเกิดขึ้นมาทั้งนั้นแหละมันก็จิตพวกนั้นมันมาแต่ว่ามันจะวางไอ้ความชั่วเนี่ย ความชั่วจิตมันเห็นแล้วมันจะวาง มันจะวางด้วยทั้งเจโตวิมุตติหรือปัญญาวิมุตติ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะทิ้งด้วยเจโตวิมุตติก่อนก็คือผู้ที่ฝึก ได้ไปถึง โสดาบันนะหรือว่าโสตปนะเนี่ย คือจิตมันจะทิ้งความคิดนั้นมาเอง โดยธรรมชาติของมันโดย เรื่องประมาณ ด้วยความที่มันอยู่ประมาณราวๆนะ 25% ของทั้งหมดนะเพราะว่า จิตของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ในอัตราประจำอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่ว่าคราวนี้มันจะทิ้งเราฝึกทิ้ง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 จนเราเริ่มเห็นเด่นชัดเนี่ยมันก็อยู่ในราวสัก 25% ขึ้นไปอ่ะ คือมันมีจิตเรา ทิ้งอารมณ์ทิ้งความคิดเนี่ย ได้ไวขึ้นจนเห็นเด่นชัด ในสภาวะโสดาบัน แล้วคราวนี้เมื่อมันเกิดความหนาแน่นขนาดนั้นแล้วเราก็ต้องพัฒนาต่อไป คนในขณะที่เป็นคนเนี่ยเราสามารถที่จะทำต่อไปได้แต่เมื่อไหร่ที่เราตายไปในขณะที่เป็นโสดาบันเราก็ต้องไปถ้าหากว่าเป็นเทวดาก็ยังมีโอกาส ที่จะไปทำต่อได้ นะแต่ว่าถ้าเป็นเทวดาโดยที่ยังไม่ได้จะต้องมีคนไปตามไปเทศไปโปรดอีกเหมือนกับพระพุทธเจ้าไปโปรดบิดามารดาของท่านไปโปรดมารดาของท่านอย่างเงี้ยนะ คือมันจะต้องคนที่มีวาสนาอย่างนั้นด้วยถึงจะทำได้อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเราเนี่ยเอาให้ชัวร์เนี่ยคือจะต้องบรรลุธรรมในชาตินี้ คือต้องทำด้วยตัวเองจนได้เห็น เมื่อจิตมันถึงโสดาบันแล้วมันจะไม่ถอยกลับมา จิตถึงโสดาบันแล้วมันจะไม่ถอยกลับมันเกินครึ่งทางไปแล้วมันเกินมันเข้าไปก็เรียกว่าตกกระแสไปแล้วมันจะไม่กลับมา บุญก็จะไปช่วย บุญเนี่ยก็จะไปช่วยให้เขา ปฏิบัติธรรมได้ต่อไปในขั้นในการเป็นเทวดาอย่างเงี้ยนะเพราะเป็นเทวดาก็จะเป็นเทวดาอีกพวกหนึ่งนะจะไม่เป็นเทวดาแบบไป ที่เขาพากันไปบูชากันเนี่ยมันเป็นเท้า ไอ้ เวสสุวรรณไอ้พวก กินรงกินรีอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเทวดาอีกพวกหนึ่งที่ เป็นเทวดาที่เป็นผู้บรรลุธรรมที่เป็นโสดาบันแล้วพร้อมที่จะไปต่อ สามารถจะไปต่อได้ด้วยผลบุญ หรือวิบากบุญวิบากกรรมในผลของบุญเนี่ยจะไปส่งต่อแต่ว่าในขณะที่คุณไปตกนรก แต่ว่าตอนนั้นอ่ะคุณ จิตสุดท้ายของคุณเนี่ย ปรากฏว่ามันเวทนามันกล้ามากโอ้โหปวดมากก็เลยจิตมันกระสับกระส่ายมากก่อนที่จะ จิตสุดท้ายจะหายไป มันก็เลยไปพลาดไปตกนรก แต่ผลบุญที่คุณทำไว้เนี่ย มันจะกลับไป มันจะไปเกิดขึ้นไปในขณะที่บุญคุณหมดไอ้กรรมคุณหมดไอ้กรรมตัวนี้หมดแล้วมันก็บุญมันจะกลับมารับไปคนจากที่ตกนรกอยู่พอไอ้กรรมที่ตกนรกกันหมดก็ จิตมันก็จะไป อันใหม่ขึ้นไปขึ้นสวรรค์อุปมา ก็เหมือนกับเราฝันอ่ะ เหมือนเราฝัน ถ้าหากว่าเราไม่มีกายหยาบเนี่ยไม่มีร่างกายของเราเนี่ยหรือว่ามีประสาทพวกเราที่เป็นมนุษย์เนี่ย มันก็จะไม่กลับคืนมาเราฝันสมมติว่าเราฝันร้าย เราฝันร้ายนี่มันก็จะร้ายไปเรื่อยยาวไปเรื่อยเป็นกับเป็นกันไปจนหมด อายุ <laughs> อายุของมันอายุ นรกอายุสวรรค์ของมันอ่ะ มันถึงจะ ผลตรงนั้นนะคือผลกรรมตรงนั้นถึงจะหายไปแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่มันจะเกิดเป็นบุญอยู่ไหมล่ะไม่รู้สิแล้วแต่วิบากกรรมอ่ะวิบากกรรมมันเกิดขึ้นมาพอหมดกรรมมันนี้หมดแล้วก็ไปใช้กรรมมันนั้นต่อไปใช้กรรมนี้ก่อก็ได้เพราะว่ามันเป็นวิบากกรรม จนกว่าที่ คุณจะ บรรลุโสดาบัน บรรลุโสดาบันก็คือเห็น บุญก็วาง เห็นกรรมก็วาง วิบากบุญวิบากกรรมไม่มีผล ต่อจิต นะ แต่ว่าถ้าหากว่ายังเป็นโสดาบันอยู่วิบากบุญเนี่ยมันยังติดได้นะมันยังชอบมันยังชอบดีอยู่ มันยังอยากได้ดีอยู่นะแต่ว่าไอ้นรกเนี่ยคือพวกที่ชั่วพวกที่ รัวร้อนไอ้พวกเนี้ยพวกที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย ไอ้เนี้ยมันจะปิดประตูก็เรียกว่าปิดประตูนรก คือผู้ที่ตกกระแสโสดาบันนะมันจะปิดประตูนรกคือกรรมตามไปอยู่กรรมชั่วต่างๆที่ฆ่าสัตว์อะไรต่างๆที่เราทำไว้ทั้งหมดนั่นแหละมันก็ตามขึ้นไป แต่วางได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าเห็นไหมพระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนที่ท่านตรัสรู้เนี่ยมารก็มาโอ้โหทำอภินิหารอะไรต่างๆที่บรรยายกันไป ถ้าหากว่าท่านก็ปราบมารด้วยเนี่ยพาหุงสหัสอะไรที่เราบอกเราท่องกันนะ คราวนี้เขาก็ปราบมารได้ท่านปราบมารได้แล้วตอนปรินิพพานมารก็ยังมาอีกนะมาบอกว่าให้ท่านปรินิพพานซะเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่3 เดือนเนี่ยท่านปรินิพพานซะอะไรเนี่ยเห็นไหม ซึ่งมารเนี่ยมันก็คือไอ้ตัวสัญญากรรมพวกนี้แหละ ไอ้สัญญากรรมหรือไปวิบากกรรมเนี่ยแหละมันก็ตามไป ท่านก็บอกโอ้ท่านเห็นโอ้ตอนนี้ขึ้นมามันเป็นสมควรแล้วที่จะควรจะปลงสังขารท่านก็ปลงสังขารเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ว่ามันตายแล้วมันไม่ไปมันดับหรือว่าเราฆ่ากิเลสแล้วมันไม่มีกิเลสอีกต่อไปอันนั้นนะมันเป็นการกดทับมันเหมือนกับเรื่องของผู้มีฌานอ่ะผู้มีฌานก็เอาแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้สิ่งที่ไม่ตัวเองไม่อยากจะได้ไปแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันหมดอำนาจ ของฌานนั้นมันก็จะกลับมาสู่ วิบากกรรมปกติ วิบากกรรมธรรมดาที่เราทำเนี่ยเพราะฉะนั้น ผลบุญหรือว่าวิบากของบุญเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ว่าขึ้นกับเหตุปัจจัยที่มันเป็นวิสัยของมันเราไม่สามารถจะคาดเดาได้หรือว่าจะไปเอาบุญมาใช้ก่อนก็ไม่ได้ <laughs> ถ้าว่าเราจะดำเนินชีวิตอยู่ตามปกติเนี่ยมัน เราพอเราทำบุญเนี่ยเราจะนึกถึงบุญเนี่ยบุญจะมาตอบสนองเราเนี่ย ถ้าเราทำมากเนี่ยมันจะ กลับมาได้ไวเช่นเหมือนกับคนที่การให้ทานตอนเช้าคือใส่บาตรเดินประจำทุกวันทุกวันจิตก็จะขวนขวายในการหาอะไรมาใส่บาตรในตอนเช้า อันนั้นคือผลบุญของเขาจะมาเป็นสังวัตติ คือวิบากบุญเขาจะมาเป็นสังวัตติ พวกนี้เนี่ย เขาจิตของเขารับรองได้เลยว่าเขาจะ ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาทำบุญแล้วพอถึงรอบถึงวัดเงินรอบของมันแล้วมันจะมา บุญก็จะมาให้ผล ถึงว่าเขาจะพลาดตกนรกไป แล้วก็ไม่นานบุญของเขาก็จะถึงรอบมันก็ขึ้นมานะ อย่างอยู่ในสวรรค์อย่างเงี้ย ถ้าคนทำบุญปรากฏว่าโอ้วิบากกรรมวิบากบุญมาพอดี คุณได้เสวยบุญนั้น แล้วก็อยู่ในภาวะบุญนั้นไปได้เท่าที่อายุบุญนั้น อายุการเกิดของนั้นขึ้นไปเกิดใน ชั้นไหนล่ะถ้าคุณไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์นี่มีประมาณ1วันเขาเท่ากับ100ปีมนุษย์อย่างเงี้ย คุณไปได้บุญไป1วันคุณทาน1วันนะคุณได้บุญ1วันคุณก็ไปอยู่นั้นได้เท่ากับ100ปีมนุษย์ จบจากนั้นไปแล้วคุณได้ วิบากกรรมมันวิบากบุญวิบากกรรมมันอะไรขึ้นมาต่อมันก็จะต่อเข้ามันไปเรื่อยๆนะ จนกว่าคุณจะสามารถจะทิ้ง มันจะทิ้งของมันได้ ถ้าหากว่าเป็นโสดาบันเนี่ยมันก็จะทิ้ง ไอ้พวกไอ้นรกได้คือปิดประตูนรกได้ แต่ส่วนท่านที่มีบุญเยอะๆนะก็สามารถจะเสวยผลบุญต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ท่านหมดก็มีหมดบุญเหมือนกันนะหมดเสร็จแล้วท่านก็จะกลับลงมาสู่ บาป หรือว่าสู่กรรมของนั่นที่ท่านทำไว้เพราะว่ามันจะตามท่านไปตลอดจนกว่าท่านจะบรรลุธรรม